สวัสดีครับนิสิตที่เรียนวิชาฟิสิกส์หนึ่งทุกคนครับอ่ามาดูตัวอย่างบทที่ ห้า กันนะครับ เริ่มที่ ห้าจุดหนึ่ง เขาบอกอนุภาค แกว่งกวัดแบบฮาร์โมนิกอย่างง่ายตามแกน x นะครับระยะการกระจัดแปรตามเวลาตามสมการนี้นะครับ x เท่ากับสี่ ไซน์ พายในวงเล็บ t บวกหนึ่งส่วนสี่ จงหากอไก่แอมพลิจูดความถี่และคาบของการเคลื่อนที่ขอไข่ความเร็วและความเร่งคอควายตำแหน่งความเร็วความเร่งในเวลา งองูความเร็วสูงสุดและความเร่งสูงสุดและจอจานมุมเฟสเท่ากับเท่าใด โอเคมาดูกันทีละข้อนะครับนิสิตครับ step แรกเลยต้องรู้ว่าเขาถามอะไรก่อน เริ่มที่กอไก่ก็แล้วกันกอไก่เขาถามหาอะไรครับแอมพลิจูดคืออะไรแอมพลิจูดก็คือ ถามหา a a อะไร a ในสมการทั่วไปจำได้ไหมความรู้ที่เราจะต้องมี K knowledge ที่เราต้องมีก็คือว่าเวลามันแกว่งกวัดแบบอย่างง่ายเนี่ยเราสามารถเขียนผลเฉลยอยู่ในรูปของ x เท่ากับ a sin โอเมก้า เข้าใจไหมครับอ่า x เท่ากับ a sin โอเมก้า t บวกเฟสเริ่มต้น โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นในที่นี้คือถามหา a เท่ากับเท่าไหร่นั่นเอง a เท่ากับเท่าไหร่ ถามหาความถี่ f เท่ากับเท่าไหร่ ความถี่คืออะไร ก็ก็ความถี่นั่นแหละ <laughs> แล้วคาบถามหา t เท่ากับเท่าไหร่ โอเค คราวนี้เวลาเราเห็นแบบนี้เราต้องนึกขึ้นในหัวได้เลยว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงหน้าประสบการณ์จะบอกเราว่าเอ้ยโอเมก้าเนี่ยมันมีความสัมพันธ์กับความถี่สอง พาย f แล้ว f เนี่ยก็มีความสัมพันธ์กับคาบเวลา t นั่นก็คือ t ก็คือหนึ่งส่วน f เข้าใจไหมครับ วันตามแผนเนี่ยรู้เลยรู้ยังไงก็จากโจทย์เนี่ยนะครับ จากสมการเนี่ยนะครับสมการไหน x เท่ากับสี่ ไซน์ พายคูณ t บวกหนึ่งส่วนสี่เนี่ยอาจารย์ก็คูณพายเข้าไปข้างในนี่ ก็ได้เป็น x เท่ากับอะไรสี่ ไซน์ พาย t เห็นไหมพาย t บวกหนึ่งส่วนสี่เห็นไหม นะถ้าเกิดเปรียบเทียบกับสมการทั่วไปตัวนี้ล่ะตัวไหนจะเป็นยังไง x เท่ากับ a ไซน์โอเมก้า t บวกฟี ไอ้นี้บอกอะไรครับก็บอกเลยว่า a คือสี่ตอบเลย เก็ตยัง สี่หน่วยโอเมก้าคือพายเห็นไหมครับ เฟสเริ่มต้นฟีคือหนึ่งส่วนสี่ โอ้อาจารย์คูณต้องคูณพายเข้ามาด้วยขออภัยด้วยเนี่ยพายส่วนสี่นั่นเอง เห็นไหมบอกเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะได้ว่า a เนี่ยเท่ากับสี่หน่วยเพราะว่าเขาไม่ได้บอกหน่วยมาโอเคไหมครับ ส่วน f f เท่ากับเท่าไหร่จากสมการเนี่ย f คือโอเมก้าส่วนสองพายเห็นไหมเห็นไหมชัดไหมครับตรงเนี้ย นั่นก็คือโอเมก้าก็คืออะไรโอเมก้าคือพายส่วนสองพายพายตัดพายก็เหลือหนึ่งส่วนสองก็ตอบ ศูนย์จุด ห้า รอบต่อวินาทีหน่วยของมันเวลาจะสรุปคำตอบนะครับ อีกอันหนึ่ง t ก็คือหนึ่งส่วน f ก็เป็นหนึ่งส่วน ศูนย์จุดห้า ก็เป็นสองวินาที ต่อรอบนั่นเอง เก็ตไหมครับโอเคนะครับ ขอไข่ ขอไข่เขาถามหาความเร็วความเร่งใช่ไหม ความเร็ว ขอไข่ความเร็วเท่ากับเท่าไหร่บอกการกระจัดมาเราก็ได้เลย d by dx นั่นเองก็ดิฟตอนนี้คณิตศาสตร์มาเลย ถ้าคณิตศาสตร์ไม่ได้ก็จอดใช่ไหมครับเนี่ย เนี่ย dx เนี่ยก็เป็นสี่ พายอ้าวพายมาจากไหนแล้วเนี่ย สี่ sin พาย t บวกพายส่วนสี่ใช่ไหม diff chain rule diff ผลคูณกฎลูกโซ่ทำยังไงก็ให้ก้อนนี้เป็น u ซะ เห็นไหมให้เป็น u พอเป็น u เสร็จปุ๊บอาจารย์ก็จะได้ d สี่ sin u by du คูณกับ du by dt u คืออะไรนะ u คือก้อนนี้เพราะฉะนั้น อาจารย์ก็เขียนแทนลงมานะครับสี่ดึงออกมาข้างนอกนะครับเพราะ d by du diff sin ได้อะไรเอ่ย diff sin ได้อะไร diff sin ได้ cos u cos u ใช่ไหม อันเนี้ย du ก็ diff ออกไปนะครับ u คืออะไรนะ u คือสี่ พายก็แทนค่าเข้าไปเลย อันเนี้ย ไม่ใช่สี่ พาย พาย อันเนี้ยเป็นประสบการณ์ พาย t บวกพายส่วนสี่ diff u ก็คือ diff อะไรครับก็คือ diff พาย t บวกพายส่วนสี่นั่นเอง อันนี้ก็ diff ทีละเทอมตัวนี้เป็นค่าของตัว diff เป็นศูนย์ไป diff แล้วเทอมนี้เหลือพายอาจารย์ก็ได้สี่พาย cos พาย t บวกพายส่วนสี่ โอเค v ของอาจารย์โอเคนะครับได้เป็นสมการที่หนึ่งแล้วล่ะนะครับ ตอบนี่คือ v โอเคไหมครับต่อไปหาความเร่ง a เราก็เอา v มาเทียบไงตัวนี้ต้องมีต้องรู้ไอ้ตัวนี้ไม่รู้จอดตัวไหน เนี่ยไม่รู้จอดตั้งแต่เริ่มสตาร์ทไม่ติดนะครับไปไม่ได้ต้องรู้ไอ้ตัวนี้ตัวเนี้ย นะครับอ่ะรู้แล้วก็เอาคณิตศาสตร์มาทำต่อคณิตศาสตร์เป็นน้ำมันอ่ามาไปต่อ ก็เป็น diff by dt ของ สี่ pi cos u ใช่ไหม du ยันคิดนำหน้าไปเลยนะก็ pi t บวก pi ส่วนสี่ by dt นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็จะกลายเป็น diff สี่ pi diff cos ได้ลบ sin ใช่ไหมก้อนนี้ได้ pi อาจารย์ตอบแล้วโพะพะเลยนะ คิดในใจเลยนะหยุดคลิปไว้ลองทำดูนะไอเนี้ยคือ A นะครับเป็นสมการที่สองตอบขอไข่ละโอเค ต่อไปคอควายคอควายว่าไง คอควายบอกว่าตำแหน่งความเร็วความเร่งในเวลา หนึ่งวินาทีเราต้องรู้ว่าเขากำลังถามหาอะไร เขากำลังถามหาว่า คอควายนะเขาถามหาว่า x t เท่ากับหนึ่งหรือตัวเนี้ยเราเขียนสั้นๆว่า x หนึ่งเท่ากับเท่าไหร่ ตอบดิแทนค่าดิแทนค่ายังไงก็สี่ ไซน์ พาย t ก็คือหนึ่งวิบวกพายส่วนสี่ อันนี้ก็ได้อะไรสี่ไซน์ อันนี้ได้ห้าพายส่วนสี่โอเค เนี่ย สี่ไซน์ห้าได้แล้วครับเท่าไหร่ก็เป็น อ่าสี่คูณลบรูทสองส่วนสองก็ตัดตัดก็เป็นเท่าไหร่ลบสองรูทสอง ตอบโอเคอ่านี่คือการกระจัดหน่วยเขาไม่ได้บอกเป็นเมตรแต่ว่าเขาบอกเป็นเมตรมานะครับ แล้วอันไหนอีกเขาบอกความเร็วเราก็เอาความเร็วมาแทน v แทน v ก็หนึ่งใช่ไหม v หนึ่งก็เป็นอะไรสี่พาย cos ห้าพายส่วนสี่ cos ห้าพายส่วนสี่ก็อยู่ใน quadrant ที่สามใช่ไหมก็เป็นลบเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็เป็น ลบสี่พาย รูทสองส่วนสองนั่นเองก็เป็น ลบสองพายรูทสองตอบ นะครับโอเคไหมครับ อันสุดท้าย a ก็แทนค่าเหมือนเดิมนะก็ถามหา a a ของหนึ่งก็เป็นสี่พายอันนี้มีลบโผล่มานะกำลังสองไซน์ ห้าพายส่วนสี่อันนี้ก็ทำเหมือนเดิมใช่ไหมมันก็ได้ตัวนี้ออกมาก็เป็นลบสี่พายกำลังสอง ลบรูทสองส่วนสอง ก็ตัดกันไป ก็บวกลบลบเป็นบวกก็เป็นสอง พายกำลังสองรูทสองโอเค ตอบแล้วคอควายไม่มีปัญหา งองูความเร็วสูงสุด ถ้าพวกเราดูนิดนึงความเร็วสูงสุดเป็นไงครับความเร็วสูงสุดเทอมเนี้ย มันสูงสุดได้ก็คือหนึ่งเพราะความเร็วสูงสุดคือสี่พายตอบโอเคไหม ต่อไปความเร่งสูงสุดความเร่งสูงสุดไอ้ตัวนี้ต้องเป็นลบหนึ่ง เพราะอะไรลบกับลบมันจะได้คูณกันเพราะฉะนั้นก็กลายเป็นสี่พายยกกำลังสองตอบ โอเคไหมครับอันนี้คืององูความเร็วอันนี้ต้องใช้ความเข้าใจนะครับ ต่อไปมุมเฟสเท่ากับเท่าใดเขาถามหามุมเฟสนะครับโอ้ตอนที่อาจารย์สอนออนไลน์พวกเราอาจารย์ ไม่ได้เห็นว่าเป็นมุมเฟสรวมแต่เป็นมุมเฟสเริ่มต้นเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็เลยตอบพายส่วนสี่มุมเฟสเริ่มต้นคือพายส่วนสี่ถูกไหมดูนี่ดูนี่เห็นไหม มุมเฟสฟรีเนี่ยเท่ากับพายส่วนสี่แต่ว่าเขาถามหามุมเฟสไม่ได้ถามหามุมเฟสเริ่มต้นมุมเฟสก็คือก้อนนี้เลยครับ ถามว่าก้อนนี้ที่ t เท่ากับสองเท่ากับเท่าไหร่อันนี้งองูนะ ที่ t เท่ากับสอง ไอโอเมก้า t เนี่ยเท่ากับเท่าไหร่มุมเฟสอ่ะ ก็ตอบเลยครับก็เป็นโอเมก้าคืออะไรนะเมื่อกี้เนี่ยคือพาย ใช่ไหม t ก็คือสอง บวกกับ อันนี้คือพายส่วนสี่นั่นเองอันนี้คือมุมเฟสนะครับ เนี่ยมุมเฟสนะก็กลายเป็นเท่าไหร่สองพายบวกพายส่วนสี่ ก็เป็น เท่าไหร่สี่ สองเป็นแปด แปดเป็นเก้าก็ก็พายส่วนสี่นั่นเองตอบนะครับ ข้อนี้ถ้าออกข้อสอบห้ามพลาดนะครับนิสิตที่รักสู้ๆเอาสามคะแนนมาฝากอาจารย์ให้ได้นะครับสวัสดีครับ